ก้มแบบเข้าฝั่งไหนก็ไม่ได้ด้วยนะ
ตอน5 เดือนแม่ตื่นเต้นนะ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง วันนี้สักแค่กะ เดี๋ยวมื้ออื่นสักแค่กะสิไปหาหมอเลยเนาะพี่น้อง สักแค่กะอยากรู้คือกันว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะแต่กะ ลุ้นมาแต่ละเดือนจนบ่อยากลุ้นแหละพี่น้อง <laughs> เพราะว่าลุ้นยามได้กะผิดหวังเนาะบ่เคยรู้จักเทื่อว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ เพราะว่าไปยามได้กะแบบ เดี๋ยวกะหนีบเดี๋ยวกะ แบบนอน ก้มนอนคว่ำหั้นนะพี่น้องประมาณนั้นเนาะ ก็เลยบ่เห็นจักเทื่อ นี่แหละเดี๋ยวไปรอบนี้ถ้าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าสะแค่กะสิอัดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันตอน อัลตร้าซาวด์เนาะพี่น้องเดี๋ยวตอนอัลตร้าซาวด์สะแค่กะสิให้บ่ทุ่งอัดเนาะ เพราะว่าตอนหันไปคุยกับหมอเพิ่นก็อัดได้เนาะแต่ว่าสะแค่ นั่งรถมาเบิ่งมานำทางเนาะพอดีเผลอกดลบเนาะแต่เพิ่นตั้งแต่เดือนก่อนพุ่นเนาะแต่เดือนนี้สะแค่ก็สิขออัดคือเก่าพี่น้อง อัดแล้วก็ สิให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพอได้ฮู้เพศไปนำกันเลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะพี่น้อง ก็ถามว่าตื่นเต้นคือแต่ก่อนบ่เนาะก็บ่ปานใดพี่น้อง เพราะว่า ลุ้นยามได้ก็หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วก็บ่เคยได้ฮู้เพศจักเทื่อเนาะก็เลยบ่อยาก พี่น้องก็ตื่นเต้นคือกันแม่นบ่เนาะสะแค่ก็คิดฮอดพี่น้อง FC หลายๆก็บ่ได้โพสต์คลิปหยังลงเนาะ ช่วงนี้สะแค่แบบท้องใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอีกแล้วนะ ก็เลยแบบ ย่างก็ยากหั้นนะพี่น้องท้องใหญ่เนาะ ยามนั่งแล้วก็ปวดหลังคือหลังสิหัก โอเค ก็แค่ว่าไปเบิ่งนำกันเลยดีกว่าเนาะ
อ้าว <laughs> ซะงั้นลบทำไม ไม่อยากได้หรอ <laughs> เผลอไปลบซะงั้น
จะให้ดูไหมนะ
หมอดูน้ำหนักน้องนิดนึง วันนี้น้องหนัก1319นะคะ30 สัปดาห์ใช่ไหมเดี๋ยวหมออดจะลองให้อีกทีนะ แต่คิดว่าตัวไม่เล็กนะคะนะ1319น้องท่าหัวนะคะเอาหัวลงนะ หัวอยู่นี่ หัวอยู่นี่ แต่หมายถึงว่ายังไม่ใช่ใกล้คลอดนะแค่ว่าหมายถึงว่าเอาหัวลงมาเฉยๆกลับหัวแล้ว วันนี้น้องก้ม อดวันนี้น้องก้มฝั่งนี้ก็เห็นแต่หลัง อดดู ก้ม ก้มเต็มๆเลย อดดูจริงไม่ได้โกหก
เอาไว้ให้ลุ้น
เอาไว้ให้ลุ้นใช่ น้องไม่อยากให้เห็นก่อนอยากให้ลุ้น ก้ม นี่จะก้มจนคลอดเลยเหรอลูก เคสนี้ไม่เคย ก้ม ก้มแบบเข้าฝั่งไหนก็ไม่ได้ด้วยนะ
ตอน5 เดือนแม่ตื่นเต้นนะอยากรู้ ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้ว
ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วไม่เจอก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
วันนี้ มี ก็ตลาดใหญ่เนาะ
แล้วเก็บ
แม่เนาะ ตลาดอ้อมเกต
เป็นทหารเรือไง
อ่า โอ้ทหารเรือบางทีก็ได้ของด้วยนะของเขา
เขาก็จะส่งมาให้ผม
เนี่ยแสดงว่าแกะจับรอยนิ้ว
ว่าเกรงใจเขา
ไม่แล้วเขาให้
เต็มไปหมดเลยโย
เราอะไรนะ
เขาแกะแล้วก็จับ เนื้อไอ้
อุ้ยนี่
รอยจับ เห็นไหม
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่หรอกเป็นนี่เนี่ย
หน้าไม่ หรือว่า
เป็นเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อตะกั่ว
บล็อก เนื้อตะกั่วรู้แต่ว่ารอยจุงรอยจับอะไร
ไม่มีมันเป็นอย่างงี้บล็อกเขา
เนี่ย
อย่างนี้แหละเข้มนี่แหละเข้มขังดีรู้ไหมล่ะนี่
สวยเลย
โคนไปเลย
เนี่ยเลี่ยมทองสวยเลย แต่
เงินทองมันสวยหรอกแต่ว่ามันไม่ไหวทองมันแพ
ตอนนี้ทองแพง
<laughs> ไม่มีเงิน
ง เออทองไม่ไหวใครจะ
<laughs>
เรียกไม่ไหวหรอก
เนี่ยนี่ยัง16,000เลยเนี่ย
อืม เรียก
เนี่ย
โอ
ไม่ไหวหรอก
เฉพาะกรอบนะ 16,000เนี่ย
้
ทอง
เออ
ไม่ใช่
จานออสเล่นเส้นหนาแล้ว
มันไม่ได้ถูก
อืม
แพง เอาไว้เออ
ตอนแรกกะแค่ไม่เกิน 8,000
มีก็เลยค่อยเรียมทีหลังได้
8,000 9,000
ให้ถูกลอตเตอรี่ก่อน
เออมีโชคมีอะไรค่อยเรียม
โอ้พอเลี่ยมเสร็จ 16,000
<laughs> ไม่ถูกก่อน
ท่านได้มันไม่มีปัญหาหรอกค่อยไปหุ้มแก
ตายเลย
เท่าไหร่ครับสลึงนี่ว่าบาท
มันหก จุดอะไรเนี่ย
นะเนี่ยอย่างน้อยต้องมี4,000เนี่ยเดี๋ยวนี้เราได้เลยถ้าเรียมทอง
หก อะไร6.9 กรัม
แต่เวลาจะขายออก
เออ
ขายทองเวลาโจร
มันในเขากดเราอยู่แล้วแหละขาย
กดไงก็กด
ได้ถูกขายอ่ะเรียบร้อยหมด
ขายไหม
สวัสดีพี่น้องนี่เนาะสักแค่กระบะถุงไปหาหมอมาละกะ เวะ เขาเวะตลาดอีหยังก่อนนะเฮ้ยซื้อ ตลาดปาเกตเนาะพี่น้อง บัดนี้ผู้ที่ถามหลานเขาเจ้า เลื่อมพระบ่เฮ้ย อันนี้เอิ้นสักแค่เอิ้นบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะเอิ้นเหลื่อมพระส่วนมากสักแค่สิเอิ้นว่าใส่กรอบพระนะพี่น้อง เอาบัดนี้สิมาเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็อยู่ในห้องอยู่ในมุ้งอยู่พี่น้อง นอนเฮากระตื่นเนาะ แต่ก็บ่ได้อัดให้พี่น้องได้เบิ่งก็เลยสิมาอัดเนาะตอนแล้ว ป๊อดพี่น้องทาหันผู้ดี2 ชั่วโมงกว่าเนาะ ออกจากโรงพยาบาลกะ 11 โมงเนาะ10 โมงกว่าๆแหละออกจากโรงพยาบาล บัดนี้ก็แวะเข้าไปในตลาดเลยเนาะ ก็ย่างไปจากตลาดกับโรงพยาบาลก็บ่ไกลกันปานใด พอเข้าไปละ ถามเขาจะไปเลยเนาะว่าหม้องเขาจะใส่กรอบพระอยู่หม้องใด อีกถามอีกคนหนึ่งก็ซี้ไปทางพู้นเนาะ อีกคนหนึ่งก็ซี้ไปทางพู้นอ้าวบัดนี้ เพราะว่าร้านก็ถือว่ามีหลายร้านหั้นนะพี่น้อง ก็เลยไป โละไปเรื่อยๆเนาะคันตามเขาซี้ไปเลยนะ ก็เลยไปก็พอดีตอนแรกเขาเจ้าว่าสิบ่เฮ็ดให้แหละเพราะว่า พระเขาเจ้าก็เอามาไว้ให้เฮ็ดให้ก็หลายเนาะแบบลูกค้าเลาหลายหั้นนะพี่น้อง แต่ก็บ่ทันว่างเฮ็ด บัดนี้แล้วก็เลยว่าโอ้ บ่เป็นหยังก็ซั้นเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ก่อนเนาะเพราะว่าเมียก็ท้องใหญ่แล้ว แปลกเนาะซะแกก็ว่าเอ้า บัดคนท้องประเทศให้ก่อนพี่น้อง เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ บาถุงเนาะ เพราะว่าพระสององค์นี่พี่น้อง อันที่อันนี้เพิ่นก็สิเหน็บใส่สิเนาะ นี่ พระที่ว่าน่าใจดีจากชัยภูมิแล้วโอนมาให้เนาะส่งมาให้นะพี่น้องนี่ แต่ว่ากำลังได้ใส่กรอบพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้บ่มีเนาะต้องไป หม้องโรงพยาบาลไปถามเขาจักว่าได้ใส่นี่ก็ราคา100พี่น้อง อันใหญ่นี่ก็100เนาะอันน้อยเพิ่นก็ไปใส่ให้กันนี่พี่น้อง อันน้อยก็100คือกัน เพราะว่าอันน้อยกับอันใหญ่นี่ อันน้อยเฮ็ดยากกว่าอันใหญ่อีกเนาะพี่น้องนะ แต่ก็ราคาส่ำกันนี่พี่น้อง ค่ะ แค่อยู่ในห้องเนาะมันก็เลยอยากมืดๆ หลวงพ่อคูณ แม่นบ่เฮ้ย หลวงพ่อคูณ เนาะ ไปไสมาไสบ่ทุ่งแคน อันนี้น่าจากชัยภูมิมาเอาให้ซะแค่เนาะบ่ให้ซะแค่ก็ให้ลูกเนาะนี่ น้อยๆพี่น้องเป็นตาอันนี้หลาย ว่าได้คุ้มครองรักษา น้อยๆซะแค่กับท่านได้ซื้อซอยมาใส่เด้อพี่น้อง ซื้อสายขอมาใส่ ถูกว่าพี่น้องบ้านทุ่งเพิ่นอยาก เหลื่อมท้องเพิ่นได้ <laughs> ใส่กรอบท้องพุ่นเนาะ ป้าก็เลยซะแค่ก็เลยว่าถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งก่อนเนาะ <laughs> ซื้อมาบ่เคยถึงนำเขาจักเทื่อสองโตสามโตก็บ่เคยถึงเนาะสิเอารางวัลที่หนึ่งว่าซั่น แต่ก็ยังอยู่อีกองค์หนึ่งเนาะแม่นว่าเราฝากมาสามองค์เนาะ เราฝากมาจากองค์ว่าจำบ่ได้ ยังอีกองค์หนึ่งเนาะพี่น้องสี่องค์บ่สะแขกก็สิไป อันนี้อีกไปใส่กรอบอีกองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งอันนี้น่าสิเป็นของสะแขกเนาะอีกอันหนึ่งก็น่าสิเป็นของ ลูกวัตถุ <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะแขกก็สิขอจบคลิปพี่น้องมาแบบหน้าตาเป็นตาย้านแล้วเนาะอยู่ในห้องมืดๆอับๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปถามให้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสะแขกเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามนะพี่น้องที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแขกปากเสไปเด้อจ้า